โอ้ยอันนี้ก็ข้ามไปข้าง
สบายดีพี่น้อง
อย่างก่อนกินสิได้แข็งแรง
สวัสดีพี่น้อง
มาเด่นเที่ยงลาน
สวัสดีป้าลุง
เลน
นอนบ่หามันนอนบ่ปักนะ
สวัสดีพี่น้อง
มาปรึกษากันว่ามื้อบุญนี่สิเสียน สินอนเพียคมๆเลยว่านั่นได้เนาะซุมเฮานี่
โดย
แต่สิกินบ่
โดย
อืม
ผักก็มีผูก
ผักก็มีในสวนเพิ่น
กินกันเองเหรอนะ
ผักก็มีใส่
ไปมากในรายการเฮ็ดเองเลยเนาะ
มากินอะไรกิน
หำ
บัดนี้มาดูไหมล่ะ
ตูจ้าก่อนมาให้ป้าอุ้มลูก
เธอจ้าเร็วเธอจ้าเร็ว
ฮะ
<coughs> มาให้ป้าอุ้มมาเร็ว
เธอจ้าเร็วเธอจ้าเร็ว
เฮ็ดเป็นบ่
เลือกเลือกเขามาสวยเลย
โอ้ยเขามากับบ่เครือดีนะ
บ่บ่ว่าแล้วก็เฮ้ยเฮานี่ ก่อไฟแล้วก็ย่างพอดีนั่นน้ำตกขนาดเนาะเอาสุ
ย่างกิน
จะเอาไปทำเลย
เฮ็ดแจ่วคมๆเว้ย
แซ่บ
แซ่บนะ
เอามาเลยแล้ว
ถ้าเกลืออะไรกับถิ่มกับไฟปลูก
ก็เอามาเลยแล้วก็หามากิน
อ่า
หึ
ไปจีอยู่เนี่ย
อ่ะก็โอ้ย
ชาวเอื้อยเด้
โอ้ยมาจะทำกับไปกิน
ไปเช้าลูกอีกที
มาเบิดสี่โลดเฮานะเฮ้ยเอ้ยมื้อน่ะ
ชาวเอื้อยก็อยู่
ให้ให้ให้ป้าจอยหนึ่งข้าวหนึ่งข้าวตะเวนในมื้อน่ะสักติ๊บหนึ่ง
อืม นี่ดอก
บ่ายโมงเลยหนึ่งเลย
ว่าว่าว่าอย่าไปอย่าไปกินข้าวเย็นนะ
ติดหนึ่งยันมาพออยู่บ้านปังอีก
มื้อน่ะต้องหนึ่งใหม่เด้อ
ฮะ
เออหนึ่งหัวหนึ่งโลดมื้อน่ะ
บ้านปังอีก
ตอนเที่ยงเที่ยงน่ะหนึ่งใหม่โลด
หนึ่งหัวหนึ่งพ่อ
หัวหนึ่งพอ
ไปใช้อีกเนาะ
เริ่มเริ่มเริ่มพี่น้องเริ่มซบหมู
น้ำยังเกี่ยวเนี่ย
เออ
น้ำยังเลยติด
หมดได้บ่
แสงคำ
ยัง
ทำแสงคำ
กินโลดในกระขวดนะ
เออจะว่ามันยังใส่ขึ้นว่านั่งเงินสาง มันคือใส่เด้อ
อืม แจ้งคำ
เมียมองพอมากินน้ำ
จากกินอะมันจะ
<laughs> หำ
กินแต่นม
เติ้น
จากกินนม
อยากได้จอก
ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย
อ่าพี่โดอะไรมันคือเจ็บขาพี่โดมันเป็นข้างล่าง
เพียงปะมันก็บอกเพียงฮะเอ้ย
ใส่กินเลี่ยงอยู่
เพิ่นไปเห็นงูเมื่อวานนี่มันจองพ่อของใส่
งูใส่นะ
อันนี้ว่างูอันอันนั้นเด้งูสาน่ะ
งูจงอางงูสา
นั่นเป็นแป้นในเดินน่ะน่ะ
ไก่จก
เออ
มันจะคบมาดิ
มันกับป้าลุงกิน
มาแบ่ง
งูเห่าบ่จัก
หืม
เอามา
อืมมันก็โทนอยู่
เอามา
เอองูสา
หัวน้อยๆนะ จองคือจองสูงมาแน่แลนมาแลนมาหาเฮาเอ้าเฮาเลียหามันจะตื่นไปเช้าเขาว่า
นี่ลูก
อืมอืมอืม
เพราะว่าพอหกอยู่อ้าวมันจะมาไหลได้นี่ว่ะ
อืมอืม
มันแฟนก็มี ชึ่งเบิ่งเพิ่นถึงโม่ลงมามา พึ่งใส่มา บอกบ่บอกไผอีกอย่าเขากินมันทำแค้นนี่แหละถึงหนึ่งอยู่
หมาน่ะแมวหมางูน่ะ
เออ บ่บอกไผเขาต่อยเขาก็ตัดไม้แซวๆอยู่
บ่ บ่บอกแล้วของไผอยู่ไผอยู่มันน่ะ
อยู่ไผอยู่มันฮะบ่บอกแล้ว
อืม อืม
อีสานพอตื่นนะบ่อีสานอีสานเพิ่นย่านอันนี้ยังเพิ่นว่าโอ้ยมันยังงูจะคุ้ยตัวเองว่างูแดง
อืมอืม
มันลมแห้ง
แต่ตัวเขา
อยากเอาไปกิน
มันน้าไปแผ่นเพิดให้มัน
อืม ไผก็อยู่แซวๆเทียงเขานี่เลาะอยู่นำมัน
เที่ยวไปขี่
อืมอืม
เฮาวุ่นก็เซ็ต
ห้องเฮีย
คือเห็นนั่นนั่นแหละเนาะ
ว่ะ ไปท่านบอกว่านะหัวจะเซ็ตแต่เขา
ยังว่าลืมเลย
ขาห้องเฮีย
เออผ่า
ใส่แพมเพิร์สให้ลูกก่อนบ่เป็นหยังดอก
มันหนาวมันเที่ยวแต่เหนียวมันแบบ
มันเที่ยจะมันเที่ยจะตื่นได้บาดนี่
มันเหนียวดู
นี่เงียบ
ใส่เป็นเพิร์ดแต่ก็บ่จะเหี่ยวแหล้ว กระตือ
อืม
เหี่ยวอยู่
ร้านซ้ายน่ะอยู่ในพี่น้อง
บางทีใส่เป็นเพิร์ดโบโบโบเหี่ยวหาย เปิดเป็นเพิร์ดออก
เออ เออ
แสดงว่าหมอบ่มัก
เงียบ
มัน
เหี่ยวใช่เปิด
มักบ่
ฮอดหน้าผากเลย
โอ้
มันเที่ยวแต่เหนียวแล้วมันลมมันนะ
เหีย ซ้ำซ้ำค่อยเพิ่นง้อบ่เหี่ยวตีสัตว์จั่วขึ้น
อืม
พ่อหน้าผากตัวเอง
เออ
มันบ่เป็นกระเทยก็เถอะถือตรงนั้นนี่มันสิเป็นอันผู้ชายนั่นแหละว่ะ
อืมป้านี่ปู่ว่ามันสิเป็นกระเทยว่า
อืมมันเนาะ
อืมเราเห็นหนามันคือผู้หญิง
อืมหนานคือผู้หญิง
นอกก็ก็ว่าเนาะหน้าหมอออกหวาน
มันก็สิ มันก็สิหน้าคือลุงเทพมันนั่นแหละ
มันสิได้อัน
อืม
ทางร้านชายร้านสาวแหละเพิ่นว่ารอบเดียวนี่เพิ่นว่า
ๆไปบ่
พี่ใหญ่เด้มา
เออ
บ่เห็นทางลูก
หนาคือเกือบผู้หญิงกระเดาะ
อืม คือลูกลุงงอนเด้
เอาผักเสริมขึ้นมาเนาะผักคาทองขึ้นมาเนาะ โอ้ย
ว้าตัวทางนี้
แจ่วคมๆเฮาเนี่ย
โอ้ยย่างบ่
มันทนมือหลุดจักสิได้กินหรือบ่ตอนน่ะ
บ้า
นึกแต่ว่าไปหันไปนี่ไปสู่
จะได้ว่า
เตรียมของบ่
เดี๋ยวมาเอาเอาเดี๋ยวเตรียมมาหีบมาโลดไม้ไม้ไผ่ไม้ไว้เสียปีกนี่
ยังลูกยัง
<coughs> วันที่ยี่สิบสองตอนแรกจังโมงอะนะ
เดี๋ยวจะคือนั้น
โตโตโตกินน่ะเป็นพูดส่วนรวม <laughs> บ่แม่นพูดปั้นบ่
หัวกินนำกันแล้วเฮ้ยจังมันเออ
กินน้ำกันแต่ว่า เลือดกับปัน
อืม
เดี๋ยวเราไปกันสิ
อืม
บ่ว่าที่สิเบิดตัวหนึ่ง
โหดแล้วจะไปเป็นพูดเนาะ
ชาวโค้งก็ยอมแล้ว
มีใช่ไหมจะสิเบิดเป็นตู
อ่ะก็หกหกเจ้าเว้ย
โอ้โห
หกคนสิเมานะ
บ่แม่นหกคนแหละหกเจ้า
หกเจ้า
พวกเจ้าแต่ว่าแต่ว่าทีมงานนั่นติดของแพงมันก็จะว่าแล้วแล้ว
เออมันเป็นเรื่อง
อืม
แต่
ธรรมดา
ไปไงละบาทเนี่ย
อยากไปจอ
เตะติงเตะติงเตะ
นั่นจบ
นี่ของหามนี่ลูก
ติงเตะไอ้พ่อนเขาแล้วเตะติงเตะติงเตะติงเตะ
แถวนะคือห่าง
เท้าแขวห่างอะเท้าแขวห่าง
ก็นึกว่าพูดห่าง
ติงเตะ เตะติงเตะเตะมือเปะเปะเตะมือเปะเปะติงเตะติงเตะ
อืม
น้องเต้นอารมณ์ดีน้องเต้นอารมณ์ดีโอ้ย <laughs> โอ้ยบูด โอ้ย บางทีนอนน่ะ
จี้ละอย่าได้กันจีเลยต้องไปได้
อืมดูจ้าป้าลุงน่ะน่ะจีจีแล้ว <laughs> จีจีแล้ว
บ่ไปลูกบ่ไป
มึงแม่ไปว่าให้หมอขึ้นออกว่าจี
บ่ไป แม่แม่เว้าให้
อืม
จีเด้อ
ได้ยินเนาะ
การจีจีแล้วมันไปแล้วดอกเพิ่นน่ะ
หมดเรื่องออกได้ลูก
เออหัวหัว
แม่ใส่ตัวบางให้เลย
อ่ะไปตัดใหม่เห็นบ่
แล้วเบิ่งนอนน่ะอันคือว่าแขกเพิ่นกายมาซบผีมดูนะ
อืม
ฮิฮิเขา
<laughs> โอ้ย
หอนมั้ง
นอนอยู่
ไฟก็ดับเลยเนาะ
เหนียว ใช่ไหม
ดับอยู่เฮือนก็ได้ใต้ไผ่ไว้ทางนอกเอาหัวเมือมาเลี้ยวไปอ้าวไผ่ดับบ่วะ
เตะติงเตะ
ยังบ่มาวันป่านนี้ก็บ่ได้มาเลย
เลยได้ต้นเลยได้
อันลูกอ่ะเที่ยงป้าเจ้ามันเห็นกระสูงนั่นนี่นะ
อืม
หัว
ไปแน่ละตามแน่ละเด้บัดนี้
หัวโนหัวโน
คูณแล้วป่ะปะ
อืม เขายังบ่ชะลงอีกนะมันยังสูงอยู่ทาง
เจ้าเมื่อนะว่าคุยเฮาในลูกบ่จักสู
โอ้บ่
มันเป็นอะไรแถมมันท้องโพกหรือยัง
บ่ส่ง บ่ส่งสิได้ดอกมื้อนี้เบิ่งนะ
อ้าวมันน่ะมันจะออกนะกดมันน่ะ
งัวบางนี่นุ่มนุ่มนุ่มมันเบ่งอีกเลย
บอกให้มันได้มาโลดเดี๋ยวไปเผาน้องมันไปดึงน้องมันอีก
อืม
ให้ไปดึงค่ะ
บ่จะจะไปดึงเด้อ
อย่าดึงเด้อ
ดึงมาจะขาดค่าเลย
อืมให้มันออกซะก่อนยังเอาเผาอยู่ฮะ
อืม
ห่วยอีเอื้อยมันเผาบ่ได้จักถือ
มันก็ห่วงอหลีเนาะอันนั้นก็ได้เห็นว่าก็ได้
มันห่วงเนาะ
หืม เอายอดอ้อยให้กินเลยกับน้ำ
ได้ตั้งแต่หาโมงแรกเลย
เออจน
จนตีสี่
<laughs>
ว้ายมันดึง
มันก็เกินอัน
อืม
วันนี้
นั้นมันเกินอีหลี
เออสุ ท้องมันจะมาโอ้โอ้
มันเป็นยังเนาะ
ลูกมันก็จ่อยให้ก็อีหยัง
มันคือเป็นนั่นน่ะ
บ่ลูกมันบ่ดี
มันก็มันก็ลมกระปะ
คุ้ยน่ะ
งัวงัวงัวเฒ่าตอนนี้ลูกเพิ่นก็ย่างต้องแน่งน้องแน่งหมู่ไปฮอดไกลยังบ่ฮอดเด้
แม่ได้แม่ค้าวนั่นเถาน่ะ
อีเฒ่าอีอีมักซนเด้อีมุมน่ะ
เด้อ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 
ไม่ได้ชนนะงัวเฮาได้
เอออันเอ้ยเนยนี่ลงไปลิฟต์เลยเนาะ
คันผู้เจ้าน่ะ มาแล้ว
โอ้ย อืมมาแล้วก็ลงไป
ตึงดึงนึง
มาจากโทรศัพท์ซื่อๆบ่จ๊ะ
ป้าโทรมาม่าน้องเนยจะสิได้เดือนหนึ่งยังบ่กินเบิดอยู่บ่สู
มีห่อเดียว
เหลือห่อเดียว
มันตกเลยซู
ถ้าหล่นแล้ว ของเราก็มีอยู่
เอ้เว้านำเพิ่นแหน่
โดย โดยดูไป
แอะ
ทางหัวโล้น
เล่นน้ำป้าเล่นน้ำป้า
ไฟใต้โทรมาเพิ่นนะ
ไอ้ภูมิ
ไปห้านนั่นนี่
ไอ
เพิ่นเพิ่นคือให้ตัด
โอ้ยให้ตั้งแต่เขาเปิดอัน
ไอ
แบตเตอเลี่ยน
โอ้ย
ไก่ชีบุญว่างเลยไปตัดให้
<coughs> อายคน
เอาคนเอาคนยันคนอาย
โอ้
มัน
บ่เอื่อยก็ยันยันเขาอาย
มื้อนี้ก็สิ หาซื้อมาตัดบ่ตัดให้ก่อน
อืม
มันได้เดือนหนึ่งแล้วบ่สตาร์ทได้แล้วบ่ไผน่ะ
เดือนเดือนไพ่เด้เนาะสุ
วิทย์เตอะวิทย์เลยเนาะ
วิทย์แล้ว
กระบิดเด้เด้
วิทย์เลยเนาะ
เออ
ทำไมเป็นเดือนพุ่นนะมันใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งก่อน
จุดเดือนลงใหม่
มันใหญ่ก่อน
พาไปไสน้ำเนาะ
อยู่ไปยังดอก
ตัดดูมันกับผมดกไว
อืม
บ่ตัดกระดกบ่แห้งแล้วนี่ก็
เออที่นี่นะดก
กระตัดแล้วก็ให้ตัดได้คมไผ่ที่แพงเนี่ยยัง
อืม
เออผมในท้องแม่มันเนาะสู้
อืมตัดออก
<coughs> ตาโลดตาโลดสิเนาะ
แม่มันตัดให้เห็นมันตัดมา
ถ้านอนรับแล้วก็ใส่แก๊บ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 เลยเนาะ
อืมแกบแกบแกบให้มันดมซะก่อนเด้อ มีตัดนี่
สิเป็นอิหยังแม่อุ้มแล้วก็พ่อก็ตัดเฮ้ย
อืม
มันจะเป็นยังจะให้มันดม
อ่ามันดมมันจะบอกแผล นิดหน่อยนะ
อืม ให้เด็กน้อยดมผม
ดมมีตัด
มันดมมีตัดจังตัดให้มัน
อืม
จังโอเค
อืม
ไปพัฒนาละให้เด็กน้อยดมไปดมต้องเด้อเขาเด้อ <laughs> จักตัด
บ่หาบ่
บ่ตัดแล้วสามเถื่อแล้ว
บ่แล้วเขาเขาตัด
บ่ดมแล้ว
บ่แล้ว
ก็ห้านี่
ผมเขาเต็มอยู่
ตัดแล้วแต่ทำอีทที่เขาตัดนะให้มันดมมีตัดนะ
หือ ชี้ๆๆเลยเด้อสู อือหือคนตาลุงแหล่นี่ คนตาลุงแหล่ขี้ดื้อนี่นะ
แม่ลูกกันยังไงนะ
อืม แม่มันสร้างลุงแหล่
น่ะแต่พ่อมันเอาสินะ
เตะติงเตะติงเตะติงเตะ
บ่
เตะติงเตะ
มาเลี้ยงงัวให้เนาะ ไม่ได้พากันไปนอนหึ้นก็บ่ได้ว่าช่างนะหึ้นมันถึก
อืม
งัวกินเขา
ก็บ่ชน
ก็บักมอดคันเนี้ย พาก็พากันนอนเล่นเล่นเกมหัวซุมกัน
อีหยังอยากเอาหยังเดี๋ยวนี้ เอา
บ่จุ๊บเจ้ากินนั่นนะ
ดี
ว่ะ
อืม
อ่ะ
หึ้นเขาแล้ว
จะเอา
งัวสิว่าหกพันน่ะจักสิได้ส่ำใด
ตัวใด
โอ้ย
อยู่บ้านน่ะมันจ่อย
น้อยบ่บ่ได้พี่คือว่าสิข่อยบ่
บ่เด้งัวเจ้าน่ะมันก็
ใช้ตัวไหนบาทนี่อยู่ตรงภูบ่
จักเขาผูกอยู่ไส
กองเฟือง
อยู่หลุมบ่เข็ม
เออกองเฟือง
คือว่าหลุดไปเทื่อหนึ่งว่างวดแล้วนะ
สองเลย
ผู้หลุดไปซองเถื่อ
โอ้ยอย่าว่าเด้อ
มันสิได้กินอยู่บ่บ่บุญบ่สิเปิดอลาดใช่บ่
มัน
งัวไผรูดไปสอง
มีข้าวอยู่
มาแล้วแต่เขาเลยเขามีเขามีสำรองนะ
นี่ตัวนี้
มันบ่ได้แล้วเงินไปสองพันเนี่ยค่ะ
บ่แล้วว่าเว้าเรื่องกินนะว่าเรื่องยาน้ำลังอยู่ว่า
งัวอยู่บ้านที่เจ้าหั่นนี่มันหลุดบ่
เดี๋ยว
อยู่เพียงแสดงอ่ะ
พี่น้องเอ้ยมาซอยจูอยู่เที่ยงบ่าวดาวเด้อมื้อวันที่ยี่สิบสองตอนแรงเนาะ
มือมันทุกบ่
สั่งให้แม่ย่าน้องเนื้อหนึ่งเขาถาละหวดหนึ่ง
วันศุกร์เนาะ
วันศุกร์พี่น้องเอ้ย
ตอนประมาณ
บ่าย
บ่ายๆ
บ่ายโมงสองโมง ก็อันนั้นแหละเลิก
ได้ยินเพิ่นว่าสิเอาแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้โลดว่า
ปาด
ลุงสั่ง
สองโมงบ่เฮ้ย
ซีนตู้เย็น
หือ ถ้าทำแล้วแต่สิว่ากันนั่นแหละ
แล้วแต่ผู้มาแล้วเนาะเห็นเนาะ
อยู่ได้มาเพาะ
แล้วแต่
เพื่อเพื่อขั้นต่ำอะสามโมงให้ลงมือซะ
อืม
หัวเนาะเผื่อมันสิแล้วเนาะมันก็บ่ได้เป็นของง่ายเด้
เอาพอดีค่ำสี่ห้าโมงพอดีแล้วเนาะ
เออหัววัดเด้
เฮ็ดไปเลย มื้อนี้ก็อุอุกะลุกทั้งน้ำข้าวปุ้นแหน่ทั้งน้ำผัดหมี่แหน่
สนั่นเลย
วันที่ยี่สิบสองนะ
อืม
เฮ้ย
บ่ได้นอนนะบ่าวมีนะมื้อนะ
โอ้ย
ลูกแต่คุณนะ
สิเหี่ยบ่ได้โอ้ยสิแตกขึ้นแล้วเนาะ
อืมตีสี่แล้วเพิ่นเฮ็ดนะ
กลางคืนหนูก็พุ่นละเที่ยงคืนเลยละสิได้นอน
เที่ยงคืนมาแล้ว
เฮ็ดน้ำผัดหมี่ไว้
โอ้ยเกินจะสิมาเรียนหยังเอามามามา
ตอนไปเฮ็ดโรงทานอยู่ บ้านอันนั้นคือกัน
เอาจอกที่หลินนี่จอกนี่
ผัดหมี่
นี่ของเจ้าน่ะน้อย
ได้แต่อันใหม่ได้ผูก
ถ้ามีน่ะคล้ายขาแห้ง
ผัดหมี่สามสิบโลสี่สิบโลนั่นแหละ
มันกินง่ายเนาะ
จะไปกิโลนะ
ฮะ เตือนเอ้ย ให้ป้าจอยมึงอันขัวกับขัวไว้แล้วบ่มาพริกนะ
เด้เขาขัวไว้อยู่
โอ้พอเลยนะ
มีพร้อมแล้วมันบอกอือหือผักก็มีพร้อมเก็บในสวนโลด
อืม ผักก็มี
น้ำลายแตกดิ
อ่ะมันลายแตกเลยทางนี้ว้าวทุก
อืม จุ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 ซอยจุ
นะยังอีกสองมื้อ
ซอยจุ
เนาะ
นะครับเนาะ
มือ
รับแล้วบ่น้องเนื้อน่ะ
มืออื่นก็บ่แม่นมือฮื้อเนาะ
ดู
รักมันตื่นนะมันเหี่ยวมันก็ตื่น
รับแล้วมาอยู่ข้างใน
มันนั่นแหละแม่มันนอนแล้วแม่มันดีโย
มันตึงอะนะเรียกเบิ่งแขนมันมักใหญ่ๆเนี่ย
นี่อันนี้มันก็ใหญ่
เออ
เขาว่าให้ลูกอันนี้มันก่อนหน้าอึกมันนี่อาบน้ำมัน
น่ะเอิกกันใหญ่วะ
เออ
จังใหญ่
บ่
ก็ให้ลูกเนาะ
ลูกหน้าอึก
มีดแข็ง
เขาให้
เม็ดแข็งเม็ดคายให้มันหน่อยเด้อ
ใบยังเขาให้คั้นนมมันบ่หรือให้บีบนมมันบ่
นมมันก็บีบออกน้ำมันบ่ลูกจังเลยมันแตก
เบิ่ง บีบแล้วเจ้าบ่บีบเนาะ โอ้กระเป๋าหญ้ากระเป๋าป้าบ่มีเงินหรอกนะ
บอกแม่มันนี่เด้ ลินเลิศโทรศัพท์ก็อยู่พี่
ใส่อะไรล่ะ
อุ้ยหนาวดิ
อ้าวบักฮามยังมานอนบ่ลูกบ่
ถามโทรศัพท์
โอ้ยกึ่งดึงอยู่นะสู ป้าลุงเอ้ย
ไก่จอกย่างให้คนมันลงกะ
อืมมาดูแขนมักใหญ่ๆนะ
แข็งบ่ไง
เฮ้ย
มันเป็นผื่นเลย
<coughs>
มันเป็นผื่นแบบไหน
หืม มันสิลอก มันลอกแล้วนี่นะ เพราะมันใหญ่มันก็เริ่มนะเฮ้ย บักฮาม
เจนแคน
อืมเพิ่นเฮ็ดข้างว่าเหมือนก็ไปดูดซุปบ่น่ะดูดซุปก็เป็นบ่น่ะหันหน้ามาด้วย
มันหลอกลงเลย
หันหน้าขึ้นมาค่ะ
มันเป็นตุ่ม
มันลอกอันขึ้นมา
ทายาให้ ทายาเจ้าหน่อยนะมาทำมันเศร้าเลย
หึ
เราบ่ได้ซื้อมา
ทายายังก็
เจ้าซื้ออยู่ไสซะ
เจ้าน้อยห่านค่าห่านคลินิก มันเย็นทานก็เย็น
ก็
มาทำตอนนั้นดิมันแผล
คลินิกเด้
คลินิกดำก็มี
ซื้อมาแล้วก็
เจ้าน้อย
ครีมเจ้าน้อย
อืมพอไปปักซองค่ะมันซื้อมา
มันเป็นเด็กน้อยเนาะมันสิมักแพ้แถวก้นแถวไหนเด้เวลานั้นก็ทาให้
อืมเขียนบักใหญ่ๆเด้อ
ทาให้มันก็แห้งเลย ขนาดบางคำตุ่มมันขึ้นในหัวได้ตอนนั้นไปทาให้มันก็เศร้า
เรื่องเขาแหละมึงซ้ายบ่
บ่มี
บ่มี
ของบางคำน่ะมันยังน้อยนึงโอ้บ่แม่นนั่น มันกับโอ้อยู่ทงแดงพุ บ่ได้ถือซ้ำ จุ๊บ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 เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตีนตีนมือบ่ได้บ่
ครีมเจ้าน้อยเห็นบ่ <coughs>
เล็บก็ยังบ่ทันได้ตัดให้เลย
อืมแล้วก็จังตา
พูดน่ะเดเดค้าสัญญาอีกมั้ง ตีนมาหน่อย ตีนมาหน่อย
อิ่มแล้วจังนอนแบบนี้นะ
อืมเห็ดเอารวยบ่นู่นน่ะ
ทำบ่อิ่มแล้วมัน
หำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลาใส่ให้ลูก
แก้มเป็นแก้มเลยเนาะไปตะสั่งแท้วะ
มันมันใหญ่นะ
เอ้ย
นี่มันใหญ่แขนพุ่นนะ
เด็กน้อยซาวมือพูดพุ่นน่ะแขนมันเฮ้ย
ยังคือ ยังคือหอนนี่ให้
เวลากินนมเด้
กันด้วย
<coughs> อย่ามันเอียหันหน้า
ใส่ทงตีนให้คนหน่อยกว่า
ไหนดู อื
มันเย็นใส่ให้ลูก
ม คันอยู่ข้างในนี่ก็บ่ปานใด
ตีนเย็นเย็น
โอ้โอ้มันแห้งเด้อ
เอ้ย ดีดอีกโทษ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 เบิ่งที่ใส่ให้นี่
โอ้ <laughs> แต่สั่งแต่ว่ามันดูน่ะเต็มจิเลย
ว้าย
หันหน้ามาด้วย ระวังเด้อมันน่ะอย่าให้มันนอนข้างเดียว
เขาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย
อืมอืมอืม อืม
บัดนี้ยังกับบ่มีเฮาคือมื้อนี้
เด็กน้อยซาวมื้อ
ยังชื่อมากกับบ่พอ
สามเดือนนี่ยันขวมอยู่บางหำเนี่ย
บ่ฮอดดอก วันสองเดือนกว่า
อืม
ทำในสี่เดือน
โอ้
ปั๊มมือจึงเทือนม
สามสี่เทื่อกลางคืนสามบ่กลางเว็นก็สี่บ่
จ๊ะอี ถ้าบ่ได้นำนมน้องเนื้อมันขึ้นยาเทียนตาบอดหาเบิ่ง
แค่ใส่เบิ่งแขนจ้ะนะ
ยาติ้งเบิ่งดู
ไม่รู้มันเป็นตุ่มด้วยนะ
เบิ่ง
แป้งน่ารักก็บ่ได้ทาบ่ แป้ง
ไอ้ป้าลุงเอ้ยน้องนายนอนตะแคง ไปแต่สั่งแต่เนาะอืม งาม อย่าทิ้งจำนอนตะแคงเป็นจังไดลูกทิ้วปากอีก อุ้ย
ต้องหาผ้าอะเอามาดูนะผ้าผ้ายังตัวสัก อืมมันจะงั้นนะ
โอ้ โอ้ มันเก่งนะ
เพิ่นอยากมันอยากพลิกคืน
อืม
ตีนขา
อืม
<laughs> ไว้หน่อย
มันเป็นตาซังแท้เด้หำเอ้ย
ไว้หน่อย
มันอยากงึกคอเองมัน
อืม
เพิ่นอยากยึงไปเอง เดี๋ยวเท่านั้นข้างหนึ่งนะ
ถ้าปั๊มดูโหดเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยทางนอกก็เสียงสนั่นน้องเติ้น
แม่แม่แม่
เอ้ย เอ้ยเป็นตาซังนะลูกเอ้ยอย่าติงจับนอนตะแคงบ่ลูกบ่ ฮะ มันห้ามนอนพังอย่าเท่นเว้าบ่
ข้างละชั่วโมงสองชั่วโมงเขามานอนได้นะ
อืม
ว่ามันสิงามป้าลุงว่าไอ้เติ้ลนี่ปั๊บบ่ได้ไอ้เติ้ลน่ะหัวหน่อยไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลน่ะหัวหน่อย บุ้มมันผุดไป
อืม
อือหือ
อืม
นะมันเก่ง
ผุดไปเองไป
น้องเติ้นมาสองโลแปดน้องน้องเนื้อมาสามโล น้องเนื้อผัดแข็งแห้งน้องเติ้นบ่แข็งนะน้องเจอโมดึงจนหัวโน
ใส่ยาบ่
อะตะอีพุ่นน่ะแก้มเป็นแก้มปลาลุงเอ้ย งำหน่อยเอ
บาก้น้อยมันคือเสียงดังแท้
ย
อบอบจะขึ้นมาทำนี่
โอ้
มันอบ
ใส่ยาสองคืน
สองคืน
อบบ่เออใส่ยาชื่อเนาะมันอยู่ในห้องเด็กรวมกันเลย
ประมาณเนาะ
ลาเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องเหนือกำลังถ่ายอยู่ พบกันใหม่คลิปหน้าเลยป้าลุงเสียงสนั่นพันพื้นข้างนอกกันนะแบตข่อยก็เบิดเพราะแบตไฟก็ดับ
ยังยังจับอยู่เนาะ
โอ้